ทรายอย่างนี้เลยนะคะ ดูสิ ไม่รู้จะเอาความชุ่มชื้นมาจากไหน หญ้าแพงโกล่าทนแล้งจริงหรือ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ นินจากฟาร์มสุข Nin-ND-Ranch นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูหญ้าแพงโกล่าว่าทนแล้งจริงหรือเปล่านะคะ พามาดูในส่วนของพื้นที่ของนินนะคะ ที่แพงโกล่าเนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ไม่มีระบบน้ำนะคะ ไม่ได้ให้น้ำให้ปุ๋ยเลย เพราะว่าเป็นโซนที่แพงโกล่าลามขึ้นมานั่นเอง เราไปดูกันค่ะว่าเขาจะทนแล้งได้จริงหรือเปล่านะคะ นี่เป็นโซนที่หญ้าแพงโกล่าที่อยู่บนคันสระเรานะคะ แพงโกล่าในโซนตรงนี้ก็คือลามเองนะคะ เกิดเองลามเองนะคะ ไม่มีน้ำให้นะคะ ไม่มีระบบน้ำให้เลยในแล้งนี้นะคะ สภาพตอนนี้ยังเขียวอยู่ เพราะว่าฝนก่อนหน้านี้ได้มาพอชื่นใจ แต่ที่เนี้ยไม่มีระบบน้ำให้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในแต่ละที่เลย นี่คือแล้งนะคะ ช่วงนี้ดินแห้ง ดินแห้งมากนะคะ แห้งมากเลย เนี่ยค่ะ ไม่มีน้ำให้ แต่ที่เราเห็นคืออะไรคะ เห็นไหมคะเนี่ย เลื้อยเยอะมากนะคะ เลื้อยเยอะมากนะคะ ฝนมาเมื่อไหร่พร้อมที่จะแตกออกมาอีกเยอะ อันนี้เรามีการกำจัดออกไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าไม่หวาดไม่ไหวจริงๆนะคะ เพราะว่าแพร่เร็วสุดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ วัวของเรากินได้ เกิดเติบโตสวยงามนะคะ เป็นแปลงหญ้าดีๆ อีกที่หนึ่งเลยนะคะ ที่แปลงของฟาร์มเรา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออยู่บนคันสระนะคะ เกิดแล้วก็ลามกันเองนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะขุดสระเนี่ย พื้นที่ตรงนี้นะคะ เคยเป็นแปลงแพงโกล่ามาก่อน ทีเนี้ยเราก็ลงทะเบียนขอสระไว้กับหมอดินนะคะ เมื่อช่วงมกราสองห้าหกห้านะคะ เขาก็มาขุดสระเราก็เสียดายแปลงหญ้าไหมก็เสียดาย แต่ว่าก็อยากได้สระนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยน้ำน้อยอ่ะเราต้องการสระไว้กักเก็บน้ำเพิ่มนะคะ เราก็เลยตัดใจนะคะ ให้ขุดสระเลย ตอนแรกนะคะ แพงโกล่าขึ้นมาแบบไม่กี่ต้นนะคะ นับต้นได้แล้วก็แบบอูเสียดาย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าก็เป็นคันสระก็ปลูกอย่างอื่นนะคะ เนี่ยเราก็เอากล้วยเอาอะไรขึ้นมาปลูกนะคะ ทีนี้แพงโกล่าเกิดแล้วก็งามค่ะ โดยเฉพาะหน้าฝนของปีหกห้านะคะ ที่ผ่านมาแพร่เห็นไหมคะว่าเต็มพื้นที่ไปแล้ว น้องแพงโกล่ายึดครองพื้นที่ ตรงนี้ที่เห็นเขียวๆคือเราตัดนะคะ ไปให้น้องวัวของเรากิน ช่วงหน้าฝนนี้ได้ตัดบ่อยมากนะคะ เพราะว่างามมาก อ่ะ พาไปดูในส่วนของโซนที่แห้งๆ เพราะว่าโดนแดดจัดๆนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยโซนนี้คือดินแห้ง แห้งมากๆ หลายคนถามว่าดินเหนียวดินลูกรังจะปลูกได้ไหมติดไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้คือแพร่ลามไปเยอะมากแล้วนะคะ เราก็มีการมารื้อทิ้งบ้างแต่ก็ไม่ไหวนะคะ เห็นไหมคะหนาอย่างนี้เลย นี่เราก็จะมาตัดต่อทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ แพงโกล่าทั้งนั้นนะคะ ลักษณะของหญ้าแพงโกล่าที่เจอ ความแห้งแล้งนะคะ ไม่มีน้ำรดเลยเนี่ย อาศัยเทวดาฟ้าดินนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะว่าต้นเขาอ่ะจะแห้งๆก็เหมือนพืชหลายๆชนิดทั่วไปที่มีการอ่าทิ้งใบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะ อ่าเขาก็จะทิ้งลำต้นบางส่วนก็จะแห้งไป เพราะว่าช่วงที่แดดจัดๆร้อนๆเนี่ยก็คือร้อนมากๆนะคะ แล้วประกอบกับดินเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลูกรังนะคะ หิน ลูกรังเนาะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ดินก็เลยมีความแห้งนะคะ ขุดขุดไม่ได้เลยนะคะ แข็งมาก ดินแข็งมาก แต่เห็นไหมคะว่าเนี่ย แพงโกล่าที่เกิดแล้วก็แพร่ขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนเนี่ย งามมากนะคะ เขียวขจีเลยนะคะ เราได้มาตัดไปให้วัวของเรากินเนี่ยหลายรอบมากๆนะคะ ทั้ง <laughs> วิธีการกำจัดของเรานะคะ ถากออกไป แต่ด้วยดินที่แข็งมากนะคะ เราก็มีการยอมแพ้ไปบ้าง แต่น้องแพงโกล่าไม่แพ้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เลื้อยออกมา ขนาดดินแห้งๆแข็งๆนะคะ เลื้อยออกมาค่ะ แพร่กว่าเดิม แต่เขียวสวยนะคะ <laughs> โซนที่โซนที่เนี้ยจะเขียวสวยนะคะ นี่คือความทนแล้งของแพงโกล่า โซนนี้นะคะ แปลงนี้เนี่ยโดนทรายถมเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมานะคะ ถมนี่คือชมพูเกือบทั้งหมดจะเป็นทรายแบบนี้นะคะ มันไหลมากับน้ำเนี่ยค่ะ มันจะไหลมากับน้ำแล้วถมแปลงนี้ แทบจะไม่เห็นสีเขียวของแพงโกล่าเลยนะคะ อยู่หน้าคอกวัวเราเนาะ อ่า เมื่อก่อนแปลงนี้นะคะ ก็เคยเป็นแปลงที่เราตัดให้กินหลังๆมานะคะ ก็เป็นแปลงปล่อยแทะเล็ม ทีนี้นะคะ พอทรายถมตอนแรกเราคิดว่าโอเค เดี๋ยวก็พื้นที่ตรงนี้จะทำเป็นอย่างอื่นนะคะ อ่า เพราะทรายมาถม ปรากฏว่านะคะ แพงโกล่าที่เหลือรอดนะคะ เขาแพร่ลามออกมานะคะ แพร่ลามออกมาจะเต็มพื้นที่ไปหมดอีกแล้วค่ะ จะเต็มพื้นที่หมดอีกแล้ว โซนเนี้ยเราก็คือปล่อยเลยนะคะ ไม่ได้มีระบบน้ำอะไรนะคะ ไม่ได้มีระบบน้ำอะไรมาให้เขา แล้วเราก็ปล่อยวัวของเราเนี่ยมาแทะเล็มนะคะ หลายรอบนะคะ พอขึ้นมาหน่อย พอมีสีเขียวในหน้าแล้งเนี่ยนะคะ เราก็โอเค พอได้ล่าม พอได้เล็มให้วัวของเราได้ออกมาเดินเล่นนะคะ มาเล็มหญ้านะคะ มีพฤติกรรมตามธรรมชาติ แต่ที่เราเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมคะว่าแพงโกล่าก็มีความแพร่พยายามสุดฤทธิ์สุดโต่งของเขานะคะ น้ำก็ไม่มีทรายก็แห้งๆนะคะ ทรายอย่างนี้เลยนะคะ ดูสิ ไม่รู้จะเอาความชุ่มชื้นมาจากไหนนะคะ <laughs> แห้งไวมาก ฝนตกก็คือ ถ้าฝนตกวันหนึ่งนะคะ แล้ววันต่อมามีแดดจัดก็คือแห้งเลย แต่ว่าแพงโกล่าเนี่ยสุดยอดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เขียวนะคะ ถ้าเทียบกับหญ้าพื้นที่นะคะ จะพาไปดูหญ้าพื้นที่ ขนาดว่าหญ้าพื้นที่ก็ไม่มีการให้น้ำได้ฝนก็พอๆกันนะคะอ่าแต่แพงโกล่าเนี่ย การแตกยอดออกมาใหม่การ ตั้งต้นของเขาในหน้าแล้งเนี่ย ก็ยังดีนะคะ ก็ยังดีกว่ามากๆ เทียบกับหญ้าพื้นที่ นี่คือหญ้าพื้นที่ค่ะ ในหน้าแล้งสภาพ สั้นกระจุด สั้นขนาดไหน ไม่เท่านิ้ว ไม่เท่านิ้วมือเลยไม่รู้กี่เซนเนี่ยแล้ว วัวก็ไม่รู้จะเล็มยังไงแล้วนะคะ เพราะว่ามันมันสั้นมากเนี่ยค่ะ ได้น้ำความชื้นจากฝนพอๆกับแพงโกล่าที่ปล่อยทิ้งตามธรรมชาติแต่ อันนี้แทบจะไม่แตกอะไรออกมาเลยนะคะ แทบจะไม่เหลือความเขียวเลย นี่คือข้อจำกัดของหญ้าพื้นที่ของแปลงเรานะคะทำให้เราเนี่ย หันมาปลูกหญ้าเลี้ยงวัว เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยมันไม่มีอะไรกินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แทบไม่เห็นความเขียวของหญ้าพื้นที่เลยนะคะ ถึงเราจะรดน้ำไป ก็ไม่โตขึ้นนะคะ ด้วยสภาพอากาศด้วย อ่าหญ้าเองด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราเคยเอาน้ำมารดนะคะอ่าเมื่อก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่มีแปลงหญ้านะคะ ปีอ่าช่วงประมาณสองปีก่อนนะคะ ไม่มีหญ้าให้วัวกินเลยเราก็สงสารวัว เราก็เอาน้ำมารดหญ้าเจ้าถิ่นหญ้าพื้นที่พวกนี้แหละ แต่มันไม่เขียวขึ้นมาเลย ไม่เจริญงอกงามขึ้นมาทำให้เราตัดสินใจปลูกหญ้านั่นเองค่ะ